ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ วนอุทยานปราณบุรี ทางเข้าครับ เหลือประมาณสัก ห้าร้อยเมตร สองข้างทางนี่ก็จะเป็นโอ้ มีโรงแรมระดับ สามสี่สิบ ชั้นอยู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็
มีที่ผ่านมามีสองโรงแรมแล้วนะ โรงแรมใหญ่ๆ
เออใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ หลายๆที่ก็รู้สึกว่าจะหยุดกิจการไปก่อน
อืม
แต่ทางเข้ามานี่ก็ ถามว่าแคบไหมก็น่าจะแคบไปนิดนึงแหละ
ไม่แคบ
ถ้าสำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวระดับโรงแรมอย่างนี้นะ คือถ้ากว้างกว่านี้หน่อยก็จะดี แต่เรียบกริบเลย
ทางสะดวก
ทางสะดวกครับ วานวนปานทางสะดวก
อีกสองร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อืม วนอุทยานปราณ ครับเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงนี้ครับ นี่มาถึงแล้ว ทะเลน้ำใสๆนู่นเลยครับ ทางเข้าสะดวกสบายครับ เดี๋ยวไปดู สถานที่จอดรถและที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
มีคนผูกเปนอนแล้วนู่นนะบอก
มีคนผูกเปลนอนด้วยเหรอ โอ้เห็นละ แต่มันไม่ใช่ ที่เราจะจอดแล้วมั้ง นู่นนู่น
เราต้องเข้าไปถึงที่ทำการอุทยานก่อน
เออเขา เอาไปเรื่อยๆก่อน ถึงละ อืมอืมก็มีคนที่ ในกลุ่มจุด จอดนอนก็มากัน หลายคนนะครับ เขาก็แนะนำให้ลองมาดู ก็เลยลองมาดูครับ ก็น่าจะนะ น่าจะ เหมาะ มีร้านอาหารสวัสดิการด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ว่าการ วนอุทยานให้ตรงไป อันนี้เขา เลี้ยวซ้าย ร้านสวัสดิการน่าจะปิดอยู่นะครับ
นี่ไงต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนปะ
โอเค นี่ไงมาแล้ว นี่ไงหล่อมาเลยครับ
วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมานอนที่วนอุทยานปราณบุรี จากจุดที่เราเข้ามา ปุ๊บฝามือก็จะเป็นที่ทำการอุทยาน ตรงนี้เราต้องมาติดต่อชำระค่าใช้จ่าย เสร็จแล้วเราก็ขับ ตรงมาเรื่อยๆ ขับรถตรงมาเรื่อยๆจนถึงสามแยก พอถึงสามแยก ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไป ร้านสวัสดิการของ อุทยาน ซึ่งตรงมุมสามแยกก็จะมีร้านกาแฟด้วย อันนี้คือร้านกาแฟ แล้วก็เขามีทางอุทยานเขามีจักรยานให้เช่าด้วย ราคาก็ตามนี้เลย เราขับตรงมาถึงสามแยก มุมด้านซ้ายจะเป็นร้านกาแฟ จะมีจุดให้นั่งรับประทานกาแฟ เดี๋ยวจะ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปลานกลางเต็นท์ เลี้ยวซ้ายก็จะไป ร้านสวัสดิการของอุทยาน เดี๋ยวจะพาท่านไปชมร้านสวัสดิการก่อนนะคะ เลี้ยวซ้ายมาก่อน ร้านสวัสดิการของอุทยานจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น มีอาหารตามสั่งทุกชนิดขาย อันนี้เป็นร้านสวัสดิการนะคะ ทีนี้เรากลับมาตรงสามแยกเมื่อกี้ เราจะเลี้ยวขวาไปลานกลางเต็นท์ อันนี้เป็นลานจอดรถสำหรับที่จะไปนั่งทานกาแฟหรือไปนั่งรับประทานอาหาร เราเลี้ยวขวามา ขับรถมาเรื่อยๆ เพื่อไปลานกลางเต็นท์ ขับไปจนสุดถนนก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้จากจุดสามแยก ก็จะให้เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง เขาจะมีป้ายบอก ให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ก็จะไปสุดทาง ก็จะถึงลานกลางเต็นท์แล้ว ตรงนั้นก็จะมีป้ายบอกเหมือนกัน ทางอุทยานเขาจะมีห้องพักให้ สำหรับ ท่านที่จะมา พักบ้านพัก ก็จะมีทั้งหมดสามหลัง เป็นหลังใหญ่เลยค่ะ มีหลังละ สามพัน บาทนอนได้หกท่าน หลังละ สี่พัน บาทนอนได้แปดท่าน แล้วก็หลังละ ห้าพัน บาทนอนได้สิบท่าน บ้านพักก็จะเป็นห้องแอร์หมดเลยค่ะ พอสุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอที่จอดรถก่อน รถก็จะให้จอดบริเวณนี้ค่ะ จอดบริเวณนี้ทั้งหมด จะไม่ให้เข้าไปที่ลานกลางเต็นท์ แต่ว่าจอดใกล้เลย ใกล้กับที่กางเต็นท์ เราก็ขนของลงไปกางเต็นท์ได้ ได้ไม่ไม่ไกล ซึ่งรถก็จะให้จอดแค่ขอบตรงขอบปูนนี้ อันนี้ที่โฟล์คซองลองเที่ยวไปจอดตรงนั้นก็ไปเติมน้ำขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาเพื่อไปเติมน้ำเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องมาจอดตรง ลานหินตรงนี้ ตรงบริเวณที่จอดรถ แล้วก็ แต่ว่าด้านนี้ ด้านนี้ก็จะสามารถเอารถลงไปจอดได้นะคะ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงที่สามารถเอารถลงไปจอดได้นี่ก็ จะอยู่ขวามือติดกับลานกางเต็นท์เลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้สามารถเอารถลงไปจอดได้ แต่ช่วงนี้ทางลาน ทางอุทยานเขาตัดไฟอยู่นะคะ เขาจะปรับปรุงเรื่องระบบไฟใหม่ ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าเขาจะเปิดให้ใช้ไฟอีกทีหนึ่ง ก่อนสงกรานต์นะคะ ลานเขาค่อนข้างใหญ่มากเหมือนกัน กางได้หลายเต็นท์อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่มีหลายจุด แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำที่อยู่ใกล้กับ จุดที่โฟล์คซองลองเที่ยวจอด ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะ ทางอุทยานเขาก็แยก ที่ทิ้งขยะให้ชัดเจนแล้วก็อยู่ตรงลานเลย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำ จะเป็นอาคารเดียวกันแต่แยกฝั่งชายหญิง จะมี ที่ให้ล้างภาชนะให้ ล้างหน้า ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น มีที่ใส่กระดาษทิชชู่ มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็เป็นห้องอาบน้ำฝักบัวค่อนค่อนข้างกว้าง แล้วก็มี ห้องสุขาแบบชักโครก แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำด้วย ในตัว ในห้องเดียวกันก็จะ เป็นห้องสุขาชักโครก แล้วก็ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องนี้เป็น ห้องสุขาแบบยองๆ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำในตัว นี่ค่ะ ประมาณนี้ ห้องน้ำเก่าแต่สะอาดค่ะ อุทยานค่อนข้างสะอาดเลย ค่าบริการก็ทางอุทยานคิด คนละ ห้าสิบบาท ทั้งกางเต็นท์ทั้งจอดนอน ส่วนที่ล้างจาน อีกจุดหนึ่งก็อยู่ ด้านหลังศาลานี้ก็จะมีที่ล้างจานให้อีกจุดหนึ่ง ที่นี่น้ำแรงดีแล้วก็ ขาวสะอาดพอสมควร เงียบสงบ อยู่ติด ทะเลปราณ มองเห็นทะเลเดินไปสักประมาณ หนึ่งร้อยเมตรก็ถึงชายทะเลแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะที่ล้างจาน อีกจุดหนึ่งตรงกลางลานกลางเต็นท์ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่ง ตรงนี้จริงๆเขาจะทางอุทยานเขาแพลนว่าจะขาย อาหารร้านสวัสดิการต่างๆ แต่ตอนนี้เขายังปิดปรับปรุงอยู่ มีจุดให้ออกกำลังกายด้วย ตรงถัดจากลานกลางเต็นท์ไปก็ จะเป็นจุด ให้ออกกำลังกายได้ ก็ ที่ทางวนอุทยานถ้าเราไปชำระค่าใช้จ่ายแล้วเขาจะมีให้มัดจำ เขาเรียกอะไรนะมัดจำหมายเลขที่ว่าให้มาปักหมายเลขเสา หมายเลขเสาเพื่อให้มาปักตรงเต็นท์ จะได้ทราบว่าเราติดต่อลงทะเบียนแล้วเสาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ จะปักไว้ที่เต็นท์เรา แล้วก็จะมีค่ามัดจำหนึ่งร้อยบาท เราก็จะไปรับตังค์หนึ่งร้อยบาทคืนตอน ขากลับ ที่ ที่ทำการอุทยาน
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ